สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการลงโปรแกรม SHAPE นะคะ ขั้นตอนมีไม่ยากค่ะ ง่ายๆเลยก็คือไปที่เข้าไปที่ Google ก่อนนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปเข้าตามลิงก์ที่มีให้เลยนะคะ ก็จะเป็นลิงก์ของโปรแกรม SHAPE นะคะ เราก็เข้าไปในลิงก์เลย และทีนี้ เราก็เลื่อนลงมาตรงที่ว่า install นะคะ ตรงนี้เราก็เลือกของคอมเครื่องนี้จะเป็น Windows นะคะ เราก็ไปดูว่า Windows ของคอมเราเนี่ยเป็น หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิตนะคะ เราก็มาดูตรงนี้ว่าคอมเราเป็น หกสิบสี่ หรือ สามสิบสอง เข้าตรงที่ This พี ซี นะคะ แล้วคลิกขวา แล้วก็ตรงที่ Property นะคะ ทีนี้มันจะขึ้นว่าคอมเราจะอยู่ตรงเนี่ยค่ะ บอกว่า System Type อยู่ที่ หกสิบสี่ บิตนะคะ มี หกสิบสี่ บิต แล้วเราก็เข้ามาที่ตัวนี้เลยหน้าที่เราเข้าตามลิงก์เมื่อกี้นะคะ เราก็ไปเลือกตรง Windows หกสิบสี่ ตามสเปคของคอมเลย แล้วเราก็รอ รอเขาโหลดลงคอมเรานะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการลงโปรแกรม SHAPE ก็จะใช้เวลานานนิดนึงเนาะค่ะ หลังจากที่ดาวน์โหลดจนเสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมารันตัวนี้เพื่อที่จะ install โปรแกรมให้มันเรียบร้อยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะมีการ install โปรแกรมใช้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะมีการ install โปรแกรมใช้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ yes แล้วก็กด next นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เลือกเลยว่าเราจะเอาตัวโปรแกรมเนี่ยไปไว้ตรงที่ไหนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะลงที่ไดรฟ์ C ตรงโปรแกรมไฟล์นะคะ แล้วก็ next ไปเรื่อยๆ นี่แล้วก็ finish แล้วนะคะ ก็เป็นอันจบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเราติดตั้งเราเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วเราก็เข้าตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงที่อันนี้ นี่จะมีคำว่าโปรแกรม SHAPE อยู่ตรงนี้ เราก็สามารถเข้าไปข้างในเพื่อดูว่าโปรแกรม SHAPE มันเป็นยังไง หรือว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงใช้งานได้ไหมนี่ค่ะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโปรแกรม SHAPE ที่เราโหลดลงมาขั้นตอนง่ายๆค่ะ มีเพียงเท่านี้ ก็จะนานตรงที่ดาวน์โหลดเฉยๆนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ